สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันต่อก็จะเป็นข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียโดยตรงรัสเซียณขณะนี้ครับพวกเขาได้มีการใช้เครื่องบินแบบ Su-30 SM2 ก็ถือว่าเป็นรุ่นอัปเกรดใหม่นะครับก็ได้มีการนำมาทดสอบก็คือการติดตั้งระเบิดประเภทเจาะบังเกอร์ที่มีความหนาสูง กองทัพรัสเซียนั้นจึงได้ทำการใช้เครื่องบินรบรุ่นนี้ครับเพื่อมาทดสอบอย่างพื้นที่จริงผู้ออกแบบโครงการ Su-30 นั้นก็ได้มีการทำการอัปเกรด ระบบอาวุธแล้วก็ระบบเรดาร์ตัวใหม่นะครับสำหรับเครื่องบินแบบนี้ ก็เพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถช่วยให้นักบินนั้นสามารถที่จะเอาตัวรอดครับจากระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยที่เครื่องบินแบบ Su-30 SM รุ่นนี้นะครับจะมีการติดตั้งระเบิด เจาะบังเกอร์ใต้ดินนะครับแล้วก็ทะลวงระบบป้องกันภัยอากาศของอเมริกาได้ คือเขาบอกว่าหลังจากที่นักบินนะครับได้รับเครื่องบิน Su-30 SM2 รุ่นอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นเวลากว่า 3 วัน พวกเขาก็สามารถเอาตัวรอดจากพื้นที่มีความเสี่ยง ที่ถูกระบบป้องกันภัยอากาศนั้นมันจ่อหัวอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อประมาณวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา เจ้าที่ที่มาจากอดีตกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็อดีตกัปตันเรือของกองทัพเรือสหรัฐครับก็ได้มีการมาตั้งข้อสังเกตว่า บางทีครับกองทัพรัสเซียเนี่ยน่าจะมีข้อได้เปรียบเหนือกองทัพสหรัฐอย่างชัดเจน ในแง่ของความขัดแย้งครับที่มันเกิดขึ้นในสงครามยูเครน สงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครนนะครับมันก็เป็นเหมือนการสอนประสบการณ์โดยตรง ให้แก่กองทัพรัสเซีย แล้วกองทัพรัสเซียนั้นก็จะมีการนำประสบการณ์แบบนี้นะครับไปเพื่อการปรับปรุงประสิทธิภาพที่มันดียิ่งขึ้นเพราะว่าการต่อสู้ที่มาจากกองทัพรัสเซียนั้นมันเป็นการทำสงครามอย่างเข้มข้น เรียกได้ว่าต่างฝ่ายนั้นต่างก็มีการใช้อาวุธขั้นสูงนะครับทำการยิงเข้าใส่กัน แต่ว่าในขณะเดียวกันอดีตกัปตันกองทัพเรือสหรัฐก็บอกว่าอาวุธที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าพันธมิตรนั้นส่งมอบให้แก่ยูเครนอาจจะยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนักในแง่ของประสิทธิภาพ คือมันมีการกักเรื่องของเทคโนโลยีนะครับก็มีการยกตัวอย่างถึง ขีปนาวุธในทางยุทธวิธีนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งให้ มันเป็นขีปนาวุธในคลังแสงเก่า แล้วก็ส่งมอบให้แก่ยูเครนนำไปเพื่อการใช้งานเหมือนเป็นการล้างสต็อกสินค้า แต่ว่าในขณะเดียวกัน ระบบขีปนาวุธในทางยุทธวิธีของอเมริกานั้นมันยังมีรุ่นอัปเกรดรุ่นใหม่ครับที่มีเวอร์ชั่นสูงกว่าแต่ว่าในรุ่นนี้ครับยังไม่เคยมีการจัดส่งไปให้แก่ยูเครน แล้วให้ยูเครนนั้นนำไปโจมตีเป้าหมายบนดินแดนของรัสเซียเลยแม้แต่น้อย ซึ่งมันก็เป็นข้อเสียในฝั่งของยูเครน แต่ว่าในขณะที่รัสเซียนั้นเขากลับมีการออกแบบระเบิด แล้วก็มีการใช้ระเบิดที่มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ระเบิดล่าสุดที่รัสเซียนำมาใช้นั้นก็จะเป็นระเบิดแบบ bunker buster ครับ เหมือนกับฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาก็มี รัสเซียเขาก็มีครับ เพราะฉะนั้นระเบิดแบบนี้นะครับมันจะประกอบไปด้วย 2 หัวรบครับ หัวรบแรกครับก็จะมีหน้าที่ในการเจาะพื้นที่คอนกรีตที่มีขนาดความหนา หนากันแบบหลายๆเมตรนะครับ ทะลุทะลวงจนสามารถส่งเอาหัวรบที่ 2 นั้น ลงไปยังพื้นที่ลึกได้ แล้วมันก็จะมีการหน่วงเวลาครับ มันมีการตั้งฟิวไว้เป็นเวลาหลายนาที จนกระทั่งเมื่อถึงโอกาสพอเหมาะมันก็จะมีการระเบิดภายใน มันจึงเป็นหน้าที่ของระเบิดประเภท bunker buster นั่นเอง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วครับระเบิด bunker buster นั้นในฝั่งอเมริกาเนี่ยมีชื่อเสียงมากครับ โดยเฉพาะที่สงครามในกาซาอิสราเอลได้มีการนำระเบิด bunker buster นำมาหย่อนบ่อยฮะ ในพื้นที่กาซาเรื่องของอุโมงค์ใต้ดิน ทีนี้รัสเซียเนี่ยเขาก็น่าจะมีข่าวกรองว่า พื้นที่ในสนามรบนะครับ บางทียูเครนนั้นน่าจะมีการขุดอุโมงค์เอาไว้เช่นเดียวกัน หรือว่ามีฐานทัพใต้ดิน พวกเขาก็จะมีการใช้บทบาทหน้าที่ของเครื่องบิน Su-30 SM2 ติดตั้งระเบิด bunker buster นะครับบินเข้าไปยังพื้นที่มีความเสี่ยง ของระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตแล้วก็หย่อน bunker buster นั้นไปตามเป้าหมายที่พวกเขามีความต้องการได้ ในปัจจุบันนี้ครับกองทัพรัสเซียก็จะมีระเบิด bunker buster ในตระกูล BTAP 500 ก็ได้รับการออกแบบมาให้เจาะก่อโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีความแข็งแรง เน้นพับบังเกอร์หรือว่าศูนย์บัญชาการใหญ่ เพราะว่ามันมีเรื่องของฟิวส์หน่วงเวลาครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า ระเบิดนั้นมันจะต้องไปทำการระเบิดภายใต้อุโมงค์หรือว่า ภายใต้บังเกอร์นะครับที่มีโครงสร้างป้องกันอย่างหนาแน่น นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีระเบิดที่สามารถเจาะคอนกรีตได้อีกประเภทหนึ่งก็คือ KAB 1500 PR ระเบิดรุ่นนี้นะครับก็จะมีระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ครับ มันค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำครับในการที่จะไปทะลุทะลวงป้อมปราการที่อยู่ใต้ดินนะครับ โดยการใช้เลเซอร์ในการนำทางสูงมาก แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด ก็ใช้ในการเจาะเกราะ หรือบางทีครับรัสเซียเนี่ยอาจจะมีการดัดแปลงระเบิดแฟบ500 ที่มีอยู่เดิม แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างครับ เพื่อให้มันนั้นสามารถที่จะไปเจาะโครงสร้างที่มีความแข็งแกร่งได้ครับ เช่นพวกอาคารตึกหรือว่าศูนย์บัญชาการต่างๆ ที่มันมีการออกแบบเอาไว้ครับ